เดี๋ยว ไม่หูลุงชัยเป็นอย่างนั้นน่ะ
หูโคตรยาวเลย
เป็นอย่างนี้แหละ วันนี้แหละกูได้เปิดโปงหน้าที่แท้จริงให้มึง ยกเว้นสายตา
เชี่ยคนหล่อ
โคตรเฟี้ยวเลย
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้นะครับเราเดินทางเข้ามายังในป่ากันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับจะมาส่งลุงชัยนะครับ กลับเข้าเมืองนะครับทุกคนครับนะแล้วก็วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะครับ อ่าเชื่อว่าหลายท่านนะครับตั้งตารอคอยนะครับนะที่อยากจะเห็นใบหน้าของลุงชัยนะครับ ในวันนี้ครับเดี๋ยวจะ เปิดใบหน้าลุงชัยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนะลุงชัยเองก็พร้อมแล้วนะครับนะบอกว่า มันนานมากๆแล้วนะที่ลุงชัยยังไม่ได้เปิดใบหน้าเลยก็เป็นเดือนแล้วมั้งนะถ้าที่จำได้น่าจะเป็นเดือนละ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเปิดใบหน้าลุงชัยให้ดูกันนะครับ เนาะ โอเคประมาณ
สวัสดีครับผมต้นมันป้าครับ
หลายท่านก็รอผมนะครับเข้าป่าต้นมันฮะเนี่ยฮะก็พาน้องมาด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ให้น้อง มาส่งลุงชัยด้วยด้วยกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เรานะครับก็จะรอลุงชัยนะครับเดินออกมาจากป่านะครับเพราะว่า เรานะครับได้นัดกับลุงชัยเอาไว้ในณสถานที่แห่งนี้แต่เดี๋ยวระหว่างรอนะครับเราก็จะก่อไฟนะครับก่อไฟนี้ก่อนเพราะว่าที่นี่ ยุงเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาก่อไฟกันดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นผาเลยนะครับทุกคน คือถ้าตกไปเนี่ยอันตรายมากนะครับตรงนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนเลย เนี่ยอยู่ติดเถาวัลย์ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าใช่เถาวัลย์น้ำหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ ป่าที่นี่ไม่น่ามีแต่เดี๋ยวเถาวัลย์นี่เท่ดีนะทุกคนนี่พันต้นไม้ตั้งแต่ด้านล่างนี่ขึ้นไปยันด้านด้านบนเลยอะ ต้นมันก็หาฟืนมาแล้วนะครับ นะฟืนเล็กๆนะครับอันนี้ เป็นเชื้อเพลิงได้ดีเลยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวลุงชัยออกมาแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับไปส่งลุงชัยนะครับเดี๋ยวก็จะนั่งคุยกันสักพักหนึ่งแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวน้องน้ำมันจะก่อไฟเหรอ
ใช่พี่
ก่อได้ใช่ไหม
ได้
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปผูกเปก่อนนะ อ๋อรอลุงชัยมาทีเดียวเลย ก่อไฟได้นะอย่าก่อเรื่องนะ
เฮ้ย ทำอะไรกัน
ไม่ใช่ใช่ไหม ได้ยินเสียงลุงชัยปะ
ไม่เห็นพี่
ดังจากด้านหน้านู่นนะนะ
ใช่เลย
ไกลเลยนะ ถือว่าแกน่าจะมาแล้ว ก็เดี๋ยวผูกเปรอลุงชัยเลย ก็นี่ไม่ได้ผูกให้ใครหรอก ผูกให้ลุงชัยมานั่งนะครับเวลาลุงชัยมานะครับเพราะว่าวันนี้ ลุงชัยแกก็ต้องเดินทางกลับบ้านละ เมื่อเช้าก็ค่อนข้างที่จะซวยนะครับ นะ นี่ ดัน อ่าโดนบาดนะพี่พี่โอ้โหแบบฉีกใหญ่อยู่เลือดพุ่งกระเด็นเลยอะ เนี่ย แต่แผลแค่นี้ไกลหัวใจครับนะ โอเค ประมาณขอกระเป๋าหน่อย นี่ก็อาวุธลับของเรานะครับพี่ๆอาวุธเด่นเลยอ่ะเนี่ย อันนี้ไว้ป้องกันนะพี่ๆนะเวลาอะไรมาทำร้ายเรา มาเดี๋ยวยิงให้ดู โคตรโคตรแรงเลยนะบอกเลยทุกคนอย่างแรงอ่ะ มาเดี๋ยวยิงให้ดูอีกเม็ดหนึ่ง นะโดนด้วย อ้าวเฮ้ย
เข้ามาได้ไงอ่ะ
อ้าว มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้าวลุง
นี่แหละ
ผมเพิ่งบุกไปเมื่อกี้เองลุงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่แหละ
หวัดหวัดดีลุงก่อน
สวัสดีครับลุงชาย
ลุงชัยสวัสดีครับ เป็นไงมาไงครับวันนี้วันนี้ลุงกลับเมืองเหรอครับ
ใช่แล้ว
แล้วลุงชัยคิดไงวันนี้อยากเปิดใบหน้า
ก็จะกลับแล้ว
กลับกี่วันลุงจะกลับนานได้ไหม แล้วไหนใบเอาก็
อาจจะอาทิตย์ไม่ก็สองอาทิตย์
เฮ้ย
แต่ต้องดูก่อน แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อดูสถานการณ์ทุกคนอ่าก็คือแบบลุงจะกลับไปดูเมืองแกด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้แกก็ทิ้งไม่ได้พี่พี่ โอ้ลุงชัยหล่อจังอ่ะ แย่ น่า แล้วลุง อันนี้แว่นแว่นลุงเอามาจากบ้านผมปะ
ใช่แล้ว
คุ้นๆ แล้วคุณลุงครับ อ่าวันนี้ <coughs> ลุงกลับเข้าเมืองเลยเลยเหรอครับวันนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ถ้าไอ้พวกนั้นไอ้คอนนั้นมาตามล่าผมหรือว่าไอ้พวกเพชฌฆาตตามล่าผมจะเอาไงดีครับลุง
กูมาทันทีเลยแหละ
ใช่ไหม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าป่าเลยอะถ้าไม่มีลุงชัยผมก็ไม่ได้เข้าป่าละ เพราะว่านี่ไงลุง ไอ้พวกนั้นมันก็ตามล่าผมตั้งแต่ตอนนั้นอะลุงจำได้ไหมที่เราเอาหีบมันมา โอ้หน้าลุงอายุสี่สิบเจ็ดเหรอสี่เจ็ดหรือสิบแปด
สี่สิบแปด
โอ้สี่สิบแปดหน้าเด็กกว่าผมอีก เด็กนะ
ใช่พี่
หน้าเด็กกว่าต้นมันอีก <laughs> ลุงเปิดลุงถอดหมดเลยได้ไหม ผมอยากผมอยากให้พี่ๆเขาได้ดู ผมเห็นว่าเขาลุ้นกันมานานละ เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่หูลุงชัยเป็นอย่างนั้นน่ะ
โคตรยาวเลย
เป็นอย่างนี้แหละ วันนี้แหละกูได้เปิดโปงหน้าที่แท้จริงให้มึง ยกเว้นสายตา
เชี่ยโคตรหล่อ
โคตรเฟี้ยวเลย
ลุงเขายังหล่อทุกคน โอ้หล่อจริงลุง นับไปครับแล้วอย่างนั้นอะปิด โอ้โหโคตรเท่ทุกคน หูเขา ต้นมันแปลกมากเลยนะหูยาวมาก
ใช่ไม่เคยเจอเลยนะ นี่ครั้งแรกในชีวิต
ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันพี่พี่นี่มาอยู่กับลุงแกนานแล้ว ลุงอันนี้ผมเอายาสูบมาฝากลุงครับ
ได้เลย
อาลุง ทุกคนนี่ฮะเด็กห้ามห้ามดูดนะครับนะอันนี้แบบผมซื้อมาฝากลุงนะครับซื้อมาแบ่งซื้อมานะครับ
โยนมา
อ่ะ โอ้ยขอโทษนะครับลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าคิดมากธรรมดา
ไม่เอาไม่เอาผมให้ลุงเลย
ไปเช็ค มีไหมหนู
นี่ครับ เยี่ยมนะครับ
โอ้โหโคตรเท่อะทุกคน อันนี้ลุงชัยต้องการอะไรอีกไหมครับ
เท่จัดเลย
ไม่ต้องการแล้ว
โอ้ทุกคนดูเราอยู่บนผาสูงเลยนะฮะ นี่ฮะก็เป็นการเปิดใบหน้าครั้งแรกของลุงชัยนะครับ โหนี่อย่างยาวเลยอ่ะทุกคน หล่อจัด โคตรหล่อนะครับ
เออ หนีพอแล้วนะไอ้หนู
โอเคครับลุง
โอเคครับ
แค่นี้ก็บุญหัวบุญตาผมละ ที่ผมได้เห็นลุง โคตรแบบเป็นบุญของผมมากอะลุงเอาง่ายๆเลย
โคตรเท่ โคตรอันตราย
<laughs> อะไรนะเขาบอกว่าอะไร
โคตรเท่โคตรอันตราย
โคตรเท่โคตรอันตราย <laughs> เท่จริงเท่จริง
แต่เขาใส่แว่นนี่เท่นะ
อันนี้ ไม่เถียงไม่เถียง โอ้แค่นี้ถือว่าเป็นบุญมากทุกคนผมเองก็เพิ่งได้เห็นแบบทั่วใบหน้าแกนะครับ เวลาแกจะเปิดหน้าปุ๊บแกก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมเองไม่เคยได้เห็นหน้าแกเลย ไปงั้นเดี๋ยวผมไปส่งลุงตรงข้างหน้านึงนิดนึง นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางเดี๋ยวลุงนั่งเล่นก่อนก็ได้ครับอ่าลุงพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน
นั่งเล่นก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวกูจะไปแล้ว
โอเคครับลุง ก็ ขอให้ลุงชัยเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณเป็นอย่างมาก
ผมไม่เป็นไรครับลุงผมเนี่ยแหละต้องขอบคุณลุง สละเวลามามาอยู่กับผมนี่ก็ เป็นบุญผมมากๆแล้วลุง ประมาณแต่ก็พอแล้วมั้ง ไว้เงี้ย นี่แหละ ว่าหล่อเลย คนอะไรอายุยิ่งมากยิ่งหล่อ เหลือจะเชื่อ โอ้แล้วดูรองเท้าที่ พี เอฟ ซี ส่งให้ฮะอย่างเท่เลยอ่ะ <laughs> เต้นด้วย โอ้อย่างได้เลย โอ้ลุงแค่เปิดใบหน้าลุงแค่นี้ก็ บุญตาผมมากอะตัวผมเองก็ได้เห็นพร้อมๆกับพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับทุกคนไม่ใช่ดิได้เห็นพร้อมๆกับทุกๆคนเลยนะครับ โอ้ยตะกรุดของลุงหรือเปล่าเนี่ย
ฝากไว้ให้เอง เก็บไว้ดีๆ
ฝากไว้ให้ผมใช่ไหม อ๋อเอามีดเอามีดมาให้พี่ ลุงชัยเอา
เก็บไว้ดีๆ
ลุงชัยเอามีดกลับสักเล่มไหมครับ
ไม่เป็นไรลุงมีแล้วนี่ที่เองให้ลุงไง
อ๋อลุงมีแล้วใช่ไหม
เก็บตะกรุดอันนี้ไว้ดีๆ หากเป็นอะไรขึ้นมา มันจะช่วยคุ้มครองเองได้
อ๋อ เก็บไว้ดีๆนะต้นมันได้ยินเปล่า ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเก็บของก่อนลุงรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวผมกลับไปส่งลุง ต้นมันไปกับพี่ได้เปล่า
ไปเนี่ย
กระเป๋ากุยเลยอยู่ละ อันนี้ก่อนก็ได้น้องเดี๋ยวมาไป ได้อยู่เหรอมึงจ๊อ ใหญ่อะ ทุงอยู่สลามมึงจ๊อ
ส่งลุงตรงนี้พอ
เดี๋ยวผมขอ กราบล่ำลาลุงสักครั้งนะครับลุง
ไม่เป็นไร
เป็นเป็นเป็นลุงผมขอกราบล่ำลาลุงสักครั้งผมเคารพลุง ลุงไม่ต้องเป็นลุงไม่ต้องซีเรียสเลยครับ ผมเคารพรักลุงผมอะไรนะต้องบอกว่า ผมนับถือลุงอะแค่นั้นแหละ
โชคดีไอ้หนู
โอเค
ดูแลตัวเองดีๆ
ครับผม
เก็บตะกรุดนี้ไว้ดีๆ หากมีอันตราย
ครับ
มันจะช่วยคุ้มครองพวกเองได้
โอโอเคครับลุง
ลุงไปก่อน
โอเคครับ อ่า ขอคำอวยพรจากลุงสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับก่อนไป
คำอวยพรเลย
ไม่มีมีไหม
ลุงไม่รู้จะพูดยังไง
โอเคลุงไม่เป็นไรครับ ขอให้อ่ะ
แต่
อ่ะครับผม
คิดดีทำดีก็พอ
โอเคครับผม
คนดีผีคุ้มจำไว้
โอเค อ่าเดินทางปลอดภัยครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุง ไปไปมาเดี๋ยวก็ ให้ลุงเขากลับ เอา ไปละ
ไปแล้ว
ไวจัด คนจะจะไปก็ไปเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ล่ำลา ไหนลองหาดูดิลุงเขาแกล้งใช่ปะ ยังอยู่ปะ อยู่ไหม
ไม่อยู่พี่
ใช่เหรอเอาดีๆลองดูลอง
เขาน่าจะไปจริงแล้วแหละ
ลองดูดูดูกันอยู่บนต้นไม้เปล่า ไม่อยู่อยู่ไหม
ไม่อยู่นะ
น่าจะไปจริงๆแล้วแหละ แล้วตอนนี้เองเข้าป่าเองโดนตามล่าอยู่ไหม เองโดนพวกเพชฌฆาตตามล่าอยู่ไหม
โดนเลยพี่
ฮะ
โดนเลย
โดนอยู่
ใช่พี่
แล้วเอา นี่เข้าป่าพี่ก็เตรียมตะกรุดนี้ไว้ด้วย
โอเค
อ่าขกบอกไปเองอ่ะเดี๋ยว ลุงชัยให้เรามาเนี่ยแต่เดี๋ยวพี่จะให้เองเก็บไว้เพราะว่าเองอ่ะน่าจะเขาน่าจะแค้นเองหนักกว่า นะเองก็เก็บเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะ
โอเค
นี่ฮะตะกรุดไหนพี่ดูสักครั้งไหน เออว่ะเจ้าโอ้ยดูดิ นี่ตะกรุดนะครับ นี่ลุงชัยก็ได้ลงอาคมไว้นะครับด้วยตัวเองเลย เนี่ย อืม เจ๋วอ่ะไปต้นมา เดี๋ยวกลับไปที่เดิมกัน ลุงก็ให้มาส่งแค่ตรงนี้นะครับพี่ๆไม่ให้มาส่งไกลนะครับ ก็ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็คอยดูคลิปผมมาโดยตลอดแล้วก็รอติดตามผมในทุกๆวันนะครับ ยังไงผมขอขอบคุณมากๆนะครับจากใจจริงนะครับนะ ก็ จริงๆแกก็ไม่อยากเปิดหรอกนะใบหน้าแต่ว่าผมก็ ขอร้องอ้อนวอนแกนะครับนะ ขอร้องอ้อนวอนแกด้วยความว่าแกก็น่าจะชอบในตัวผม รักผมด้วยแหละทุกคนเขาก็เลยเปิดนะครับ ก็เอาไงครับทุกคน เพื่อทุกๆคนผมทำได้นะครับนะขอกันเข้ามาก็จัดให้แล้วนะครับ ไปเก็บเก็บเปเลย ต้อนรับลุงเสร็จเรียบร้อยละ ภารกิจของเราคือ เดินทางกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ ชื่นใจนะครับได้มาส่งลุงละ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับตรงผานี่นะครับ ลุงชัยไม่น่าแกล้งก็แหละน่าจะกลับเมืองจริงๆละ กระเป๋า อ่ะน้อง โทษทีโทษที เอ้ยมาเอาตะกรุดมาให้พี่ดีกว่าน้องต้นมาเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ แต่เดี๋ยวเองเข้าป่าเองอย่าเพิ่ง ทะลึ่งเข้าคนเดียวนะตอนเนี้ยเข้าใจไหม เวลาเข้าป่าก็เข้ากับพี่ก็ได้เพราะว่าอันตราย พี่ก็โดนตามล่าเหมือนกันไม่ใช่ว่าเองโดนตามล่าคนเดียวหรอกพี่ก็โดนเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรา ล่ำลาคนดูหน่อยต้นมัน
ถึงผมสองขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน โอเคนะ